สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ขอเขาจักอันแน่
อันเดแว่นตาไปใส่ก่อแว่นตา
ก็หน่อย
มันไปใส่ก่อมันเสีย บ่บ่เห็นจักอันเลยเตะ พอเจ้ามาเบิ่งนี่พอ
ขอเขาจักอันแน่
อันเดแว่นตาไปใส่ก่อแว่นตา
ก็หน่อย
มันไปใส่ก่อมันเสีย บ่บ่เห็นจักอันเลยเตะ พอเจ้ามาเบิ่งนี่พอ แว่นตาเสียปะนะ
เอาไป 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 โอ้ย
โอ้ยน้ำตาแตก
มันพ่อสิบ่พายเลย
คน คนเบิ่งสองหมื่นอ่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
คนมึงสองหมื่นเลยพี่พอ สองหมื่นคนมันเป็นหน่อยๆคนที่พอเบิด หลายจังหวัดอยู่ที่เจ้าที่พอคนนี้
โอ้ยเดี๋ยวได้รู้กัน
เอาไปเบิดได้ขายเบิดบ้านเบิดแย่งเลย
ขอเขาจักอันแน่
อันเดแว่นตาไปใส่ก่อแว่นตา
ก็หน่อย
มันไปใส่ก่อมันเสีย บ่บ่เห็นจักอันเลยเตะ พอเจ้ามาเบิ่งนี่พอ แว่นตาเสียปะนะ
โอ้ย
โอ้ยน้ำตาแตก
มันพ่อสิบ่พายเลย
คน คนเบิ่งสองหมื่นอ่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
คนมึงสองหมื่นเลยที่พอ สองหมื่นคนมันเป็นหน่อยๆคนที่พอเบิด หลายจังหวัดอยู่ที่สวัสดีพอดคนนี้
โอ้ยแว่นตาใส่ลงกัน
เอามาเนี่ยมันจะอายเบิดบ้านเบิดแย่งเลยนะ